ลองจินตนาการถึงการลงทุนที่อาจจะพลิกโฉมโลกการเงินไปเลย จะเป็นยังไงถ้ามีใครสักคนอ้างว่ามองเห็นอนาคตของ XRP สกุลเงินดิจิทัลอื่น ๆ แบบชัดเจนเหมือนกับดูหนังอยู่
วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวนิมิตต่างๆ ที่อ้างว่ามาจาก Brandon Biggs ค่ะ คนที่นำเสนอภาพอนาคตที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับ XRP นะ ตั้งแต่ราคาขยับไป ห้า ดอลลาร์ จนถึงขั้นที่เขาบอกว่าพุ่งมาถึง หมื่น ดอลลาร์ต่อเหรียญ แล้วก็บทบาทสำคัญในยุคดิจิทัลที่กำลังจะมาถึงตามมุมมองของเขา
เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละส่วนจากบันทึกจากคลิปวิดีโอต่างๆ ที่บันทึกคำพูดเขาไว้นะครับ จะได้เห็นภาพรวมมุมมองของเขาให้ชัดที่สุด
คือการพูดคุยวันนี้เราแค่นำเสนอคำกล่าวอ้างเหล่านี้ตามที่มันปรากฏออกมา ให้เข้าใจมุมมองเฉพาะของเขาเท่านั้น ไม่ได้จะบอกว่าจริงหรือไม่จริงแต่อย่างใด
เริ่มกันที่แก่นเลย เรื่องหลักๆ การคาดการณ์ราคา XRP ที่ Brandon Biggs พูดถึงบ่อยๆ เขาบอกว่าช่วงแรกราคาจะค่อยๆ ขยับขึ้นไปก่อน แถวๆประมาณ ห้า ดอลลาร์ต่อเหรียญ
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือ สิ่งที่เขาบรรยายว่าจะเกิดหลังจากแตะ ห้า ดอลลาร์ Biggs ใช้คำว่าราคาจะระเบิดเลยนะ explode อย่างรุนแรง แสดงว่ามันจะพุ่งขึ้นเร็วมาก ๆ
แล้วการระเบิดราคานี้ปลายทางมันอยู่ตรงไหน ตัวเลขที่เขาพูดนี่สูงมากนะ เกินหมื่นดอลลาร์ต่อเหรียญในอนาคต มีประโยคนึงเขาพูดว่า it will be worth over ten thousand dollars per XRP โอ้ ระดับนี้มันมหาศาลมาก มีคำอธิบายไหมว่าทำไมถึงคิดว่าจะไปถึงจุดนั้นได้
เขาไม่ได้ลงรายละเอียดกลไกเทคนิคอะไรชัดเจนนะคะ แต่เปรียบเทียบศักยภาพการเติบโตนี่เหมือนกับตอน Apple หรือ Microsoft โตใหม่ ๆ เลย เขามอง XRP เป็นแบบการลงทุนครั้งสำคัญในยุคสุดท้าย แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่ายุคดอทใหม่ ยุคที่ขับเคลื่อนด้วยแพลตฟอร์มดิจิทัล ซึ่ง XRP จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานตัวสำคัญ
เหมือนเคยได้ยินว่าเขาพูดถึงนิมิต เห็นตัวอักษร X กับ P ด้วยนะ บางคนก็ไปโยงกับคิมเคลเมนต์ที่เคยพูดคล้ายๆกัน แต่ Biggs ไม่ได้บอกว่าเห็นตัว R ตรงกลางนะ แล้วก็ย้ำตลอดว่าไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะ แค่เล่าสิ่งที่เห็น
พอราคาเป้าหมายมันสูงขนาดเนี้ยคำถามคือเล่าอะไรล่ะ เหตุผลปัจจัยสนับสนุนที่ Biggs อ้างถึง คือในมุมเขา XRP ไม่ใช่แค่เก็งกำไร แต่เป็นรากฐานยุคดิจิทัลใหม่เลย โดยเฉพาะเรื่องที่เขาเรียกว่าเรื่องธนาคาร banking stuff นี่แหละ ชัดเลยว่าเกี่ยวกับระบบการเงิน
เขามอง XRP เป็นเสาหลัก เป็น pillar cryptocurrency แกนกลางของระบบใหม่ ใช้ในการเคลื่อนย้ายทุกสิ่งทุกอย่าง คำนี้มันกว้างมาก หมายถึงแค่เงินหรือว่ามากกว่านั้น
ดูจากที่เขาพูดพูดไว้เหมือนจะกว้างกว่าแค่โอนเงินนะคะ Biggs ชี้ไปที่การใช้งานเฉพาะทางด้วย เขาพูดถึงแผนสร้างแพลตฟอร์มสินเชื่อ ที่จะใช้คริปโตบางตัว รวมถึง XRP สำหรับสินเชื่อธนาคารเพื่อที่อยู่อาศัย แล้วตัวที่ใช้ตรงเนี้ยจะมีการผูกมูลค่าหรือ peg กับดอลลาร์สหรัฐด้วย เพื่อให้มันนิ่ง ๆ
ไม่ใช่แค่บ้านนะ ยังพูดถึงตลาดรถยนต์ด้วย ว่าจะใช้คริปโตที่ผูกกับดอลลาร์เหมือนกัน แสดงว่ามองไปถึงการใช้งานในเศรษฐกิจจริง ๆ เลยนะเนี่ย
ภาพให้ตลาด จากที่เมื่อก่อนเขาเปรียบเหมือนแดนเถื่อน Wild West เลย ผันผวนไม่แน่นอน กฎหมายจะมาช่วยปกป้องรายย่อยจากการหลอกลวงด้วย
พอมีกฎระเบียบชัดเจนมันก็สร้างความเชื่อมั่น แล้วมันจะส่งผลต่อการลงทุนโดยรวมยังไงบ้าง
จุดนี้สำคัญเลย Biggs เชื่อว่าความปลอดภัยที่มากับกฎหมายนี่แหละ จะดึงดูดเม็ดเงินมหาศาล จากที่เรียกว่าเงินเก่า old money หมายถึงพวกกองทุนใหญ่ๆ สถาบันหรือแม้แต่คนมีอายุที่มีเงินเยอะๆ กลุ่มเนี้ยเขาลังเลที่จะเข้ามาในตลาดที่ยังไม่มีการกำกับ พอมีกฎหมายชัดเจนก็จะกล้าเข้ามาลงทุนมากขึ้น เพราะรู้สึกปลอดภัย
ดูเหมือนว่าเส้นทางที่ Biggs พูดถึงนี่ ไม่ได้มีแค่เรื่องตลาด เรื่องกฎหมายนะ ยังมีมิติอื่นด้วย โดยเฉพาะเรื่องคดีความ Ripple กับกลตสหรัฐที่ผู้พิพากษาทอร์เรสดูแลอยู่ อันนี้เขามองแปลก ๆ ไป
ใช่ค่ะ เขาอ้างว่ามีสิ่งที่เรียกว่าอิทธิพลของปีศาจ demonic influence มาแทรกแซง มาโจมตีคดีนี้ อันนี้ก็เป็นมุมมองความเชื่อส่วนตัวเขานะ และเขาก็ชวนให้อธิษฐานเผื่อผู้พิพากษาด้วย
การเอาคดีความไปผูกกับเรื่องทางจิตวิญญาณแบบนี้ มันส่งผลกับการคาดการณ์ราคายังไง
Biggs เชื่อมโยงการจบของคดีนี้โดยตรงกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย เขาเชื่อว่าพอคดีนี้มันจบลง เคลียร์ไป clear this lawsuit up ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงนะ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เขาเรียกว่าการเร่งความเร็วครั้งใหญ่ Great Acceleration
การเร่งความเร็วครั้งใหญ่ ฟังดูเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะ เขาขยายความไว้ยังไงบ้าง
เขาบรรยายเป็นภาพเลยค่ะว่า พออุปสรรคกฎหมายนี้หมดไป ราคา XRP จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า แล้วก็สูงขึ้นไปอีก double and then it will go up higher เหมือนกับเข้าสู่ทะเลแห่งการเร่งตัวครั้งใหญ่ a sea of great acceleration ทุกอย่างจะเร็วขึ้นมาก
นอกเหนือจาก XRP ที่เป็นตัวเอกแล้ว Biggs มีมุมมองต่อตลาดคริปโตอื่นๆ โดยรวมยังไงบ้างครับ ทุกตัวจะโตไปด้วยกันหมด หรือว่ามีคัดออก
เขามีมุมมองโครงสร้างตลาดที่เฉพาะเจาะจงเหมือนกันนะคะ อ้างถึงนิมิตที่เรียกว่า ห้า เสาหลัก five pillars ที่เขาเห็น
ห้า เสาหลัก ฟังดูเป็นโครงสร้างสำคัญเลยนะ เล่ารายละเอียดหน่อยครับ มีระบุชื่อเหรียญไหม
เขาบอกว่าเห็นนิมิตนี้ตอนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ก่อนที่จะมีข่าวลือหรือการพูดถึงเรื่องกองทุนสำรองเชิงยุทธศาสตร์ของทรัมป์ Trump Strategic Reserve ด้วยซ้ำ ซึ่งอันนั้นเป็นแนวคิดเรื่องแผนสำรองสินทรัพย์ดิจิทัลที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดี
แล้ว ห้า เหรียญในนิมิต ห้า เสาหลักที่ว่าคืออะไรบ้าง
ตามที่บันทึกไว้นะคะคือ XRP เซนาอันนี้หลายคนคิดว่าน่าจะหมายถึง Solana SOL นะ Cardano ADA Bitcoin บี ที ซี แล้วก็ Ethereum ETH ค่ะ รายชื่อนี้มันไปตรงกับเหรียญที่พูดพูดกันในเอกสารที่เกี่ยวกับกองทุนสำรองที่ว่าพอดีเลย
ลักษณะนิมิต ห้า เสาหลักที่เห็นนี่ เป็นแค่รายชื่อ หรือมีภาพโครงสร้างให้เห็นด้วย
เขาบรรยายว่าเห็นเป็นเสาหิน แบบสถาปัตยกรรมกรีกหรือโรมัน ห้า ต้น ตั้งเด่นเลย มี สาม ต้นแข็งแกร่งมาก หนึ่ง ต้นแข็งแกร่งที่สุด อีกต้นอยู่กลางๆ แต่ละเสาไม่ได้อยู่เดี่ยวๆนะคะ มีสิ่งที่เรียกว่าระบบสนับสนุน support systems เหมือนเป็นเหรียญอื่นๆ หรือโทเค็นที่มาช่วยเสริมการทำงานเฉพาะด้านทำให้เสาหลักพวกนี้ทำงานได้เต็มที่
การเรียงตำแหน่งของเสาพวกนี้ มีความหมายอะไรไหม
ดูเหมือนจะมีนะคะ ตามที่เขาเล่า Bitcoin บี ที ซี อยู่บนสุด แยกออกมานิดหนึ่ง ถัดลงมาเป็น XRP กับ Ethereum ETH อยู่ระดับเดียวกัน เหมือนฐานพีระมิด ส่วน Solana ที่คาดว่าเป็น Sena เขาเห็นว่าอยู่ใต้ Ethereum อีกที แสดงถึงลำดับชั้นหรือบทบาทที่ต่างกันไปในระบบนี้
พอพูดถึง Ethereum กับ Bitcoin เขามีคาดการณ์ราคาเหมือน XRP ไหม
สำหรับ Ethereum ETH เขาบอกว่าเห็นราคาจะสูงกว่า หมื่น ดอลลาร์ต่อ ETH ซึ่งก็สูงมากเหมือนกัน ส่วน Bitcoin ไม่ได้บอกตัวเลขราคาชัดๆ ในส่วนนี้แต่ตำแหน่งสูงสุดในนิมิตก็คงบอกถึงความสำคัญในมุมมองเขา
แล้วเหรียญอื่น ๆ นอกเหนือจาก ห้า เสาหลักนี้ล่ะครับ
ก็มีพูดถึงบางตัวนะคะ เช่น XLM หรือ Stellar Lumens บอกว่าพระเจ้าแสดงให้เห็น แล้วก็บอกให้อธิษฐานว่าจะมีการเพิ่มขึ้นของราคา แล้วก็มี OXT หรือ Orchid อีกตัวที่เขาบอกว่าได้รับนิมิตถึง
ในทางกลับกัน มีเหรียญที่เขาเห็นว่าจะไปไม่รอดไหม
มีค่ะ เขาพูดชัดเลยว่าเห็นเหรียญที่ไม่มีประโยชน์จริง ไม่มีพื้นฐานรองรับ หลายพันเหรียญเลยนะ จะค่อยๆ เสื่อมค่าแล้วก็หายไป เหมือนร่วงหล่นเหมือนดาวตก falling like stars หายไปจากตลาดในที่สุด เป็นการคัดกรองครั้งใหญ่
นอกเหนือจากเรื่องราคา โครงสร้างตลาด ปัจจัยต่างๆ แล้ว Biggs ยังเล่าถึงนิมิตที่เป็นสัญลักษณ์ด้วย พวกนี้มันช่วยให้เข้าใจภาพรวมที่เขามองเห็นได้มากขึ้นยังไงบ้าง
มีนิมิตเชิงสัญลักษณ์ที่เขาพูดถึงบ่อยๆ คือ นิมิตดอกทูลิป Tulip Vision เขาบรรยายว่าเห็นดอกทูลิป ค่อยๆ งอกขึ้นมาจากพื้นดิน
ดอกทูลิปปกติมันจะหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ ความหวังอะไรแบบนี้หรือเปล่า การตีความของเขาไปทางนั้นไหม
ถูกต้องเลยค่ะ เขาตีความว่าทูลิปนี้แทนการเติบโตใหม่ New Growth เป็นสัญญาณว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจะผลิบานกำลังจะเกิดขึ้น แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือรายละเอียดรอบๆ ดอกทูลิปในนิมิตนั้น
มีอะไรน่าสนใจรอบๆ ดอกทูลิปนั้น
เขาเห็นวงแหวนแห่งแสง Ring of Light สว่างล้อมรอบดอกทูลิปอยู่ แล้วข้างในวงแหวนแสงนั้น ภาพที่เห็นกลับเหมือนโลกอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่เลย มีวิดีโอเล่นเอง autoplay มีโลโก้โซเชียลมีเดียต่างๆ อย่าง X Twitter เดิม TikTok Facebook โผล่ขึ้นมา
การผสมกันระหว่างสัญลักษณ์ธรรมชาติอย่างทูลิป กับเทคโนโลยีดิจิทัลโซเชียลมีเดียในนิมิตเดียวกันนี่ก็น่าคิดนะ มันสื่อถึงอะไร การเติบโตใหม่นี้มันเชื่อมกับโลกออนไลน์โดยตรงเลยเหรอ
นั่นการเป็นตีความที่สมเหตุสมผลค่ะ ดูเหมือน Biggs กำลังเชื่อมโยงการเติบโตครั้งใหม่นี้ เข้ากับระบบนิเวศดิจิทัล แพลตฟอร์มออนไลน์ เทคโนโลยีที่เราใช้ใช้กันทุกวันนี้แหละ
ในนิมิตต่างๆ พวกนี้มีการปรากฏตัวของคนสำคัญสำคัญในวงการเทคโนโลยีการเงินบ้างไหมครับ
มีพูดถึงหลายคนค่ะ คนหนึ่งที่พูดถึงในบริบทนิมิตดอกทิวลิปเลยคือ Brad Garlinghouse ซี อี โอ ของ Ripple บริษัทแม่ของ XRP นั่นแหละ เขาเห็นหน้า Garlinghouse กำลังยิ้มอยู่
ยิ้มธรรมดาหรือว่ามีอะไรพิเศษ
เขาบรรยายรอยยิ้มนั้นว่าเหมือน Cheshire Cat แมวเชเชียร์ในเรื่อง Alice in Wonderland ที่ยิ้มกว้างๆเจ้าเล่ห์หน่อยๆอะค่ะ ซึ่ง Biggs ตีความว่าเป็นการยิ้มแบบตื่นเต้น รู้ความลับบางอย่าง หรือมั่นใจในสิ่งที่กำลังจะมาที่เขาเรียกว่าใบมีดแห่งการเติบโต Blade of Growth สัญญาณแรกของการโตครั้งใหญ่
การอ้างถึง Cheshire Cat กับ Blade of Growth นี่ มันฟังดูคุ้นๆ เหมือนไปโยงกับปริศนาเก่าๆ ในกลุ่ม XRP ด้วยนะ
ใช่เลยค่ะ Biggs เชื่อมโยงภาพนี้กับปริศนาของ Bearable Guy คนลึกลับในอดีตที่เคยโพสต์ข้อความรูปภาพปริศนาเกี่ยวกับ XRP เมื่อหลายปีก่อนทำให้เรื่องมันดูซับซ้อนขึ้นไปอีก แล้วก็เชื่อมกับประวัติศาสตร์ในกลุ่ม XRP ด้วย
นอกจากผู้บริหาร Ripple แล้ว มีคนระดับโลกคนอื่นที่ Biggs พูดถึงว่ามีบทบาทในภาพอนาคตนี้ไหม
เขาพูดถึงโดนัลด์ทรัมป์กับอีลอน มัสก์ค่ะ ว่าเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ Divine Plan ที่กำลังดำเนินอยู่ สองคนนี้กำลังวางรากฐานบางอย่างสำหรับแพลตฟอร์มดิจิทัลในอนาคต แต่ไม่ได้บอกชัดๆว่าคืออะไร
การพูดถึงแพลตฟอร์มดิจิทัลในอนาคตที่เชื่อมโยงกับคนระดับโลกนี้ ฟังดูยิ่งใหญ่ แต่เหมือนจะมีมุมที่น่ากังวลอยู่ด้วย
มีประเด็นที่ Biggs พูดทิ้งท้ายไว้น่าคิดเหมือนกันค่ะ เขามองว่าแพลตฟอร์มดิจิทัลที่กำลังสร้างกันอยู่เนี่ย ถึงจะมีประโยชน์เยอะนะ แต่สุดท้ายมันอาจจะปูทางไปสู่สิ่งที่พูดถึงในคัมภีร์ศาสนาว่าเครื่องหมายของสัตว์ร้าย The Mark of the Beast ในอนาคตได้
โห นั่นประเด็นหนักเลยนะ มีคำอธิบายเพิ่มไหมว่าทำไมถึงเชื่อมโยงไปแบบนั้น
เขาไม่ได้ขยายความเยอะนะคะ แต่ชี้ว่าการใช้มือถือ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลกันเยอะๆ ทุกวันนี้ มันกำลังทำให้คนเราชินชา desensitized หรือคุ้นชินกับการถูกติดตาม การเปิดเผยตัวตน การรวมศูนย์ข้อมูล ซึ่งมันเหมือนเป็นการเตรียมความพร้อมแบบไม่รู้ตัวสำหรับระบบควบคุมในอนาคตตามความเชื่อของเขา
เพื่อให้เห็นภาพรวมกว้างขึ้น นอกจากเรื่องคริปโตแล้ว มีการอ้างถึงคำทำนายอื่น ๆ ของ Biggs เกี่ยวกับเหตุการณ์โลกบ้างไหมครับ ปกติเรื่องพวกนี้มักจะถูกเอามาเสริมความน่าเชื่อถือด้านการเงิน
ตามแหล่งที่นำเสนอเรื่องเขานะคะ มีระบุว่า Biggs ทำนายเหตุการณ์สำคัญอื่น ๆ ล่วงหน้าด้วยเหมือนกัน ตัวอย่างที่อ้างบ่อยๆ ก็คือการทำนายเหตุการณ์พยายามลอบสังหารโดนัลด์ทรัมป์ที่เกิดขึ้นเดือนกรกฎาคมนะคะ อ้างว่าเขาทำนายไว้ก่อนตั้ง สาม เดือน
มีเรื่องอื่นอีกไหม
ยังมีการอ้างถึงการทำนายเรื่องมาตรการภาษีศุลกากรระหว่างสหรัฐกับจีน U S China Tariffs รอบแรกด้วยค่ะ นอกจากนี้เขายังเล่าว่าเห็นภาพทรัมป์เป็นเหมือนตอไม้ tree stump กลางถนน ที่พระเจ้ากำลังใช้งานอยู่ เปรียบเหมือนโรนัลด์เรแกนในอดีต แล้วก็เห็นภาพบรรยากาศยุค แปดสิบ ประกอบด้วย
การอ้างถึงคำทำนายพวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องของ Biggs ได้รับความสนใจในกลุ่มผู้ติดตามเขา
ถูกต้องค่ะ เรื่องราวคำกล่าวอ้างต่างๆ ของ Brandon Biggs ที่เราสำรวจกันวันนี้ มันหลากหลายมาก ครอบคลุมตั้งแต่การคาดการณ์ราคา XRP ที่เจาะจงมากๆ การวางโครงสร้างตลาดดิจิทัลในอนาคต ไปจนถึงปัจจัยเรื่องกฎระเบียบการตีความเชิงสัญลักษณ์เชิงจิตวิญญาณ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นการนำเสนอสิ่งที่ปรากฏในบันทึก ในคลิปต่างๆ ที่เกี่ยวกับมุมมองของบุคคลท่านนี้นะครับ ซึ่งเต็มไปด้วยรายละเอียดที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ คน แนวคิดต่างๆ เยอะแยะไปหมด ทั้งในโลกการเงิน เทคโนโลยี แล้วก็ความเชื่อ
ที่ถูกบันทึกเผยแพร่ออกมาเท่านั้นนะคะ เราไม่ได้ตัดสินหรือให้ความเห็นว่ามันแม่นยำหรือเป็นไปได้แค่ไหน
ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจจากเรื่องทั้งหมดนี้คือ การที่ผู้คนในยุคปัจจุบัน ยังคงแสวงหาความแน่นอน หรือแม้แต่คำทำนาย ในโลกของการลงทุนที่มันผันผวนมากๆ บางทีปรากฏการณ์นี้เองก็สะท้อนบางอย่างเกี่ยวกับยุคสมัยของเรานะครับ
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
และฝากติดตามช่อง coin101 สำหรับการนำเสนอประเด็นที่น่าสนใจต่อไป